นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามตั้งโต๊ะล่ารายชื่อ 50,000 รายชื่อ เพื่อเสนอให้มีการรื้อสร้างร่างรัฐธรรมนูญใหม่ และการเปิดพื้นที่ให้เยาวชนและนักศึกษานั้นได้มีโอกาสแสดงความเห็นทางการเมือง ซึ่งแกนนำนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามก็ระบุนะคะว่า ในวันที่ 19 กันยายนนี้ก็จะมีตัวแทนนักศึกษาจากมหาวิทยาลัย เดินทางไปร่วมชุมนุมที่กรุงเทพมหานคร โดยจะเดินทางส่วนตัว และไม่มีการรวมกลุ่มกันแต่อย่างใดค่ะ เช่นเดียวกับกลุ่มแนวร่วมนิสิตมมส.เพื่อประชาธิปไตย พร้อมเดินทางไปชุมนุมทางการเมืองที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในวันที่ 19 กันยายน โดยจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะคะ ก็คือแกนนำก็จะเข้าไปช่วยจัดเตรียมสถานที่การชุมนุมอำนวยความสะดวกในการจัดกิจกรรม ส่วนที่ 2 ก็คือสมาชิกกลุ่มแนวร่วมนิสิตมมส.ก็จะเริ่มทยอยเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวในวันที่ 18 กันยายน เช่นเดียวกับกลุ่มนักศึกษาและเยาวชนในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่จะทยอยเดินทางเข้าร่วมชุมนุมที่กรุงเทพมหานครเช่นกัน ส่วนคณะอุบลปลดแอกเปิดรับบริจาคเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางเข้าร่วมชุมนุมในวันที่ 19 กันยายน โดยมียอดเงินบริจาคแล้วกว่า 17,000 บาทค่ะ